ถ้านายไม่รู้เรื่องนี้ชีวิตนายหายไปแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับผมก็มีนิทานจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับผมจะพูดถึงชายหนุ่มคนหนึ่งครับชายหนุ่มคนนี้เนี่ยครับเขาเป็นนักเรียนนอกครับแล้วก็เป็นนักเรียนทุนจบถึงด็อกเตอร์เชียวนะครับแล้วก็กลับมาบ้านเกิดจะมาเยี่ยมบ้านนะครับระหว่างทางนั้นเนี่ยจะต้องข้ามแม่น้ำนะครับเขาก็มองไปเห็นเรือแจวหนึ่งลำครับในเรือลำนั้นเนี่ยก็มีลุงแก่ๆอยู่คนนึงครับเป็นเจ้าของเรือนั่นเองนั่นแหละเขาก็เข้าไปถามนะครับบอกว่าลุงลุงลุงมีเรือเครื่องไหมแบบเครื่องยนต์น่ะนะผมจะได้กลับบ้านเร็วหน่อยลุงก็บอกว่าโอ้ไม่มีหรอกหนุ่มมีแต่เรือแจวนี่แหละมือของลุงนี่แหละพาเองกลับบ้านไปได้เองจะไปไหมล่ะนะหนุ่มก็ตกลงนะครับตกลงราคานะครับแล้วก็ลงเรือไประหว่างลงเรือนะครับลุงก็แจวไปครับแจวไปนะหนุ่มก็พยายามชวนคุยนะครับก็พูดถึงความศิวิไลซ์ของบ้านเมืองต่างชาติที่เราไปร่ำเรียนมานะครับแล้วก็เล่าให้ลุงฟังนะครับจนมาถึงบทสนทนาหนึ่งครับก็ถามลุงขึ้นมาครับบอกว่าลุงลุงใช้คอมพิวเตอร์เป็นไหมลุงก็บอกว่าอ๋อใช้ไม่เป็นหรอกหนุ่มหนุ่มก็ถามบอกโหถ้าอย่างนี้ลุงเนี่ยชีวิตหายไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วลุงมี Facebook ไหมเนี่ยลุงก็บอกโอ้โหคอมพิวเตอร์ยังไม่มีเลย Facebook Facebook อะไรลุงไม่รู้หรอกภาษาปากีสอ่ะพูดอะไร Facebook Facebook นะหนุ่มก็บอกลุงครับบอกว่าโอ้โหถ้าอย่างนี้เนี่ยชีวิตลุงหายไปละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชียวถามต่ออีกครับบอกว่าเออลุงแล้วถ้าผมไม่เดินมาเจอลุงเนี่ยนะลุงหาลูกค้ายังไงเนี่ยลุงเอาเรือแล้วก็นั่งอยู่บนเรือรออย่างเงี้ยลุงมีการทำการตลาดเชิงรุกไหมถ่ายลงถ่ายรูปเรือลุงอ่ะแล้วก็ไปลงใน Instagram อ่ะลุงรู้จักเปล่า Instagram อ่ะลงรูปได้นะแล้วจะได้ลูกค้าเขาจะได้มาเที่ยวแถวนี้เขาจะได้มาใช้บริการไงล่ะลุงก็หันไปถามครับบอกอืมอะไรแกรมแกรมนะเคยได้ยินแต่กระดาษเจ็ดสิบกรัมแปดสิบกรัม Instagram ไม่เคยได้ยินน่ะนะโอ้โหชายหนุ่มก็แบบโอ้ยลุงถ้าอย่างนี้นะครับชีวิตลุงเนี่ยหายไปแล้วครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระหว่างนั้นนะครับก็มีฝนฟ้าคะนองแบบผิดฤดูครับครึ้มตึ้งตึ้งตึ้งมาเลยนะครับเมฆมาดำนี่ครับลุงหันไปมองท้องฟ้านะครับเห็นแล้วนะครับคลื่นลมมาแรงเรือนี่โคลงเคลงโคลงเคลงเลย ลุงก็หันไปถามเลยครับเอ้ยพ่อหนุ่มเอ็งถามลุงมาเยอะแล้วไหนขอลุงถามบ้างได้ไหมเอ็งอะว่ายน้ำเป็นไหมเนี่ยพอหนุ่มก็ หน้าซีดจับเรือแน่นเลยนะครับว่ายไม่เป็นครับลุงลุงหันมาบอกทันทีเลยครับบอกว่าโอ้โห เอ็งรู้ไหมเนี่ยชีวิตเอ็งเนี่ยกำลังจะหายไปละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเป็นยังไงครับนิทานเรื่องนี้นะครับก็บอกเลยนะครับว่าเกี่ยวข้องอะไรกับตัวเลขใช่ไหมครับนิสัยแบบพ่อหนุ่มนี้นะครับที่มั่นใจในตัวเองแล้วก็ยกตนข่มท่านตลอดเวลาแบบนี้นะครับคือนิสัยของเลขหนึ่งนั่นเองครับส่วนลุงนั้นเนี่ยนิ่งๆเงียบๆไม่รู้ไม่รู้แต่หมัดเดียวนี่จอดเลยนะครับแบบนี้เนี่ยคือเลขห้านั่นเองนะครับวันนี้ก็ได้ทั้งสาระความรู้เรื่องตัวเลขไปพอสมควรแล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาฟังด้วยกันนะครับแล้วพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ